บสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกุทุกคนเนาะยินดีต้อนรับกับซูซ่องบะเตียงทองชาแนลคือเก่าพี่น้องเมื่อกี้บะเตียงก็ขับรถผ่านมาเนาะมาทางพี่เดะทางบ้านอ,อ่หน้าผูพี่เดะพี่น้องเอ้ยบะเตียงมาทางทางเล็กซิบเมื่อกี้ขับรถผ่านมาก,ก็เลยนี่แหละเส้นทางเล็กซิบนี่พี่น้องก็เลยเห็นมีเฮือนหลังหนึ่งเนาะหรือว่าเฮือนกับโบแมนเป็น,เป,นเป็นกระต๊อบเป็นกระตูบอะไพี่น้อง แล้วป้าเตียงก็ได้ลงไปถามเบิ่งเพิ่นว่าเป็นเฮือนหรือเป็นเทียงหน้าหรืออีหยังนี่เพิ่นก็เลยว่าสรุปว่าเป็นเพือนได้พี่น้องแตงเฮือน้งเขียงหน้าเนาะคุณนี่อ่าววันนี้โอ้เพิ่นก็นั่งอยู่นี่สบายดีเอ้วยดโดูดูดูโอ้เพื่อนอยู่บ่อนี่ฮะอันนี้แหละเฮือนอยู่อแม่ครับนี่ลูกลูกบ่อเนี่ย เออเดี๋ยวด้ะเดี๋ยวด้ะโทษด้ะเอาไม้ไม่ยันบริญินเงือนกระเมนเทียงกระเมนอยู่ในนี่นะอันนี้กับเจ้าเจ้าถือผ้าอีกบ่อซ่องอีกบ่อเนี่ยแจักเดือนเลยบบหูแจักไปหาหมอก็ไปไปบบมีเงินเออโบหูแจ็คเดือนใดได้เดือนใดที่ไปหาหมอก็ไม่ได้ไปอันนี้มองยูแท้ๆบ่นี่มองอยูแท้แท่เลยแหละนี่ฮันเป็นตัวใบอัำเนาะพี่น้ตัวไง าอ,อยู่ป่าอ,อยู่โดนผิดอไรเห็นไหมป่านี่แหละเห็นได้ไลยพี่เหนือพี่น้องเห็ดเห็ดดีคนนี้หิดโบมีเงินเงินผซื้อข้าวผิดตะนันๆๆวกับพ่อแฮงเลยหาแต่ละมืม่อ่ละเวนกันเลยมาเท่าเจ็บท้องเจ็บท้องนอนจนเศร้าเองเราพิ่นความหลังอายเจ็บท้องโบมีเงินไปหาหมงนอนจนเศร้าเองผี่มหันนอนใน่หันที่หามุมบันนี้กะ อันอันเอออยู่กับกับผัวกับลูกเนี่ยบ่อยังไ่กับลูกคามขนเอออยู่บ้านอยู่อยังก็บ่ได้มีเฮือนมีชานบ่ได้มีแต่เพื่อนหญ้างปหญ้าก็หลายคนแล้วร่อเปล่าอันนี้ก็มัดโคออาชัยดินเพิ่นอยู่บ่นี่ก็บคออาชัยดินเพิ่นเออพี่น้องไงไห้น่าก็ยังไม่มีน้ำเข้าไปแหละอันเดียพอได้กินค่ะเพรมันติดนั่นให้ไห้น่าตะก้าก็บ่มี่ด้วยตอนนี้บ่มีบ่มี่ยัง เดี๋ยวว่าตีเงินในกระเป๋าก็ยังยากบดเข่าน้ำได้ใช่เข่าน้ำเผาท่านนั่นแหละพอนั่นซื้อบางเถือก็ขาดแดงขาดง่ายโบท่านกันเผาท่านนี่ไปขายเผาท่านขายสอบเจ็ดแปดพันแล้วแต่คนสี่ขุนราคาให้ทวงแล่แตเมืนอกับโบท่านเนาะโบท่านบางเถือกอะไรเข่าเข่าโเท่าไรอยู่ทั้งพีเข่านะคือเป็นสอบยาในเผาทานได้เตาหนึ่งไปซื้อนั่นสามแสนคุณขายให้นะ กระสอบแล้วสามสนานได้เขาซานแล้เอาบนสีเรียบร้อยเลยโอ้สามเสนยังบะของเพิินได้ลูกจะจับมันดูมันระเบิดใช้มือตัวได้ระเบิดเอาเงินไปไปซื้อขนมเด้อะซื้อขนมจะใช้ห่านมั้จักบ่ห่านมัู้ใช้อใชอยู่ใช้บนจักนะเท็นมาขามเขาเจ้ามาเขาเจ้าจอดรถพวกเขาเจ้าขายนอกรถมอไซค์ไห้โอ้ยแต่อีตนไห่อีตนให้ได้ได้สาบันนี่เละ มีเถวหนึงเอาให้เส้นแล้ววะขายทานได้ได้เงินได้จังทีมาเอาแล้ววะเราให้เส้นเมื่อนาลให้ยลายด้วยส่ะหด้ชื่องนี้ครับบมมีจักพันบอกไม่รู้ชื่อยังจะชื่อชื่อชงลูกฮะชื่อชงบอกไม่รู้ชื่อชงอันอยู่จักปีเลยสามปีปลายเพิ่นจะชื่อยังนะคราวืมถามพี่อคอยนะชื่อหงชื่อหงอันอยู่จักปีนะอันอยู่เช้าหกสักเจ็ดนี่แหละโอ้เจ้าเจ้าเจ้า วุ้ยเนาะพี่น้องผลตกกระเปียกบ่แล้วเฮือนอันนี้เนาะนาท,ท่อไปเออสังกะทีผได้ตัวนี้อเอาพระยางแหล่นนี่ปุ๊กเอาเอนอนบ่เถิงนอนน้องพูดมันอยากหัว,วเด้อือพัาก็นอนโค้นอนน้องพูดกันฝนคันลมแห้งกำบ่ได้นั่นเลยพา<อ>ัาก็เอาผ้าห่มมาแล้ผ้าห่มนี่เลยอูมอ้มเขาน้ำซ้ำปลาก็เพรากินพราใส่<อ>เนาะว้าเงินคือการพันกีบยังโปรติดทงพันกีบอะไร บันพ oh, ่อ oh. พ oh, oh, ่นไปใส่นะนี่พ่อมาน้อยไอยู่เจ้าพ่นไปเจ้เขามื่อหายงาบ่รุยไปทางใดอ๋พี่น้องเลยไปยู่เข้มทางนี่มิตรป่าอันนี้เนาะเขมทางพี่น้องเข้มทางว่ย่านคนโอ้ยย่านตัวเองก็กินกันยังบ่มีแล้วใครกินมาป่นมาค้าววะน้องมะป่นมาข้าวที่จได้ตายซื่อๆบ่มี่ป่นเอาง้างวะเอาวนะเงินเลยนี่ มีแต่คนมาถามบยจะกี่ได้เดือนได้รู้โอยบบจักบบได้ไปบบได้เห็นคนหน่าหมว่ะเจ็บท้องที่หามือยังนอนขี่ย่หันนอนยุหันไปบบได้เด้ซุกสาร็มียุ่แถวนี้เนาะมียู่เ์าบผมีเงินด้วยคือคืออันน้องพี่น้องเพิ่นเพิ่นท่องแต่ว่าบบหู้ว่าจักเดือนเพราะว่าบบได้ไปกวดบ่ดบได้ไปกวดบบได้ไปหาหมูเนาะ ก็คือบุมีเงินไปมีเงินเอันเดียวนั่นแหละทันเดียวนั่นก็เออบุได้ว่าเนาะบุได้ไปหาหมอบุได้ไปยังบุเป็นยังดอกอันทัาทีเอาเงินให้ไปหาบุได้ไปหาหมอเนาะยังหน่อยก็ไปหน่อยบุได้ว่าดอกเงินค้ำก็หายานะไงโซดายโซยโซดายกับเอานี่พ้องเเือนพยากได้เบ้าก็พอคนเอ้ยโหอยากได้ทางกระซีเอ้ยจะ พกุกอันนี้แล <Yeah. S 1> ้วก็ได้เงินมากไปบางคนปาดเสาพอได้เทียงมันอยู่ดีแน่พอได้บ้มกนให้เงินนิดนึงเนาะพนก็อยากได้เทียงดังไกับบูมีดังไพก็หอบวางนี่หอบวางนั่นพนพนบนโต๊ะ่ะามาดังไพก็อยู่ต่างพรานนั่นบนดังไพก็ฮันเดมันบุมีบนดังเราให้พี่ให้น้องพังด้วยาบความความถุกความยากเจ้าคือว่าคือว่าอดเข่าสองมือก็มีบ่มีอดคือได้ยินว่าวบมันมันันมันเป็นเครื่องแบบ ข้าวห้องมันเพียงพอของปจากคื้มันดอกไปคูดกับผัวมูมีข่าวกินไปคุดมัน่นกินลูกนั้นลูกน่ะเอาไปกับลุงลุงบดลูกแล้วลายพ่นบดบุก้าไปเอาไปขอเขาปั้นเพราได้กินเบ้าอีลีแหละนี่ค่ะขอเขาปั้นให้ลูกลูกห้ยได้ใส่ตัวลูกลูกทีไรมามาแต่หินเทียงลุงแม่อยากกินข้าวข้าวเบิดได้ลูกกินมันเนาะน้องก็กินมันเจ้าก็กินมันเออกินแล้วเด็กน้อยเนาะคือว่าแา้วก็คืนไปนอนบดขึ้น จะหน่อยแอะโอ้ยน้ำตาคุ่เมย์ไงน้ำตาคุเงียบงียบโอ้ยจะมาถูกมาหนักแท้ขอรบว่าสิเข่าไปกินมันเลยยิ่งท้องเนาะกินบ่มีอือบันนี้เล่นโอ้ยเป็นอะไรบันนี้เล่นโอ้ยคือถูกคุยหนักแท้เฮ้ยเฮ้ยเข่าจริงิงบ่มีเขาเขาอดอดวุทิทิศลูกนี่ลูกไห้เดี๋ยวสิหมไปแล้วตื่นเช้ามาเพนเลตะเวนที่เพนเลยพาลูกย่างไปไปหาป้ากับบอดี้แก้วว้าหัวดอกบอดี้แก้วว้าไปแล้วป้ายืมได้ข้าวป้าว่าบ่มี ลูกกินบาเขานะกินบะเขา้เขาปั้นข้าวงอยเกลือนะลูกเหลือกินกินเหลือเรือซองคั่นะแม่ให้แม่แม่ก็ได้กินข้าวซองคั่มมันแหละบัดนนี้ได้กินข้าวซองคัน่นั่นแหละข้าวซองคั่มอะไะเออมีแห้งเนี่ยบนบะเพราเดก๋ยวนี้บ้นเจ้าท่องนี่บน้นที่่าได้ออกินข้าวนะกินข้าวซองคั่ที่เล่าบัดนนี้เลยบกว้าคอปาได้ใส่ขิดว่าลูกเล่าก,ก็ะลายเดินดูตัวเองอีก เอาแต่ลูกไปกินเลยย่าวะย่างก,กับมามาหาพ่อเพิ่นป้าบอกมีข้าวเลยวะมีข่าวพอไปจ้าแนวว่าไปจัาแเนว้าบะแบบนี้กินมันก้อนแบบนี้มาแล้วได้ดเงิน,นได้เงินเด็ไปซื้อข้าวคือข่อยวบาวอะไรไปซื้อข้าวมากินไปซื้อข้าวพากันไปเมื่อนทค่ยนนั้นจุดเป็นล้มข่อยเมื่อยคือว่าคนบริกรกินข้าวเนาะวันนี้พวกขี่รถด เออแต่ยังดีบมไปบัดจเป็นลมมนดิคนมีคนใหญ่ดีเน่ฮะไรเราเลยเอายาดมให้พร้อว่าเราว่าเราเลยยาดมยอดยอดยอดเสมือนี่แหละผกก็มาดมดมเลยมีแห้งนะจ่อยขี่รถมาอีกเมื่อยอีกที่เป็นลมอีกยันนี้พขอเข่าห้องน้าในเฮือนเพิินแล้วก็ล่างหนาล้างหนาล่างตานี่หละมีแห้งมีแห้งแล้วก็ะพักกันมากันีมาเข้าก็กินเขาก็คือว่าคนหิวนาะ ชงมือเนาะพี่น้องขนาดเ่าไม่ได้กินแค่เครื่องมือก็ยังสิบเป็นลมเน่ยบักไงบานิติปักไงเขานะเมด่อสามพะลูกกินนะโอ้ยขอบเบาบันไม่มีแห้งแน่ะข้ากินเด้ยังยู่ที่ถือมายังยู่ยังยังจะเออยังเท่านั้นแหละฮันชอบเขียวค่ะพ่อเอ้ยังกระสอบหนึ่งห้าสิบโลนี่กินได้เหิงบ่จังมือ้ก็กะบ่ได้คันมีของกินได้บ่เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งหายสิบโลดักบองงูกระโจนนี่ใหญ่กระเบื้องเต๋อมีแต่กินเมด่อเลิกหาแบบนี้นะแรงนั่นโอ้คือคือถือว่าคัดชนแห้งดีเนาะพี่น้องนะมนอันนี้อลีขันเพิ่นสิซอยกับบอได้ว่าดอกเฮือนซานกับใครเพิ่นว่าเออยตอนนี้คือแบบได้ได้เข้ากินกับเฮือนก่อนเนาะเอาเอาเฮือนเอาตู้อยู่เทียงว่ะท่านเทียงหน้าอล้วพอช้ำช้ำเทียงหน้าอยู่กับพอได้เข้ากินนะพี่น้องซอยเพิ่นช้ำนี่กัถือว่า โอ้ยเนาะพี่นันก็คือวอ่านักน่วงอยู่ในเขตนี่ก็ได้คือว่าอยู่กลางป่าพี่อ้พี่น้องนี่นะโบมีคือว่าเล่นหาป่าหาลุงเบิรคือว่าเพิ่นกับโบมีลูกเพิ่นร้ายแบบนี้ทางในก็นเป็นป่าบด<ม>บ่นี่ฮะป่าเบิดป่าเป็นป้า,าลงไปมีแต่ป่าได้พูดน๋อเอ,อ้ก็อยู่ในป่าในเข่าอันนี้เนาะอยู่ในป่าเห็นได้ไรสักมีบนทุกินข้าวพ่อลูก ิข้าวบ๊าฮมแกงเฮ็ดของกินแต่ละมื้อนะเครียดว่าได้กินดีทุกนันเครียดโอ๊ดข้าวคือเบ๊าวเว้ยน้ำตาคู่ยาวๆว่ากินหอวลูกไห้เนาะคือเบ๊าเลยตัวโอ๊ดเธอต้องกินด้วยจนทิ่ตายเส่ยกับบุกนันท์เถื่อนเดี๋ยวเดราว่าจะไปซื้อขนมมาให้อะปะเดี๋ยวบราว่าไปซื้อขนมมาให้เด้ออย่าดื้อเด้อที่น้ำอย่าดื้อเด้อ โอ้พี่น้องเอ้เรื่องอันนั้นเรื่องอันนั้นเข่าก็ยังพอซำหนึ่งเนาะบัดท้องแล้วอีกท้องก็ยังบูฮู้ว่าจักเดือนจักเดือนบูมีเงินไปหาหมอพี่น้องสุดยอดดีริโอโอ้โอ้ฉจนระคิดนี่กือบ่าวลายยายกันห่างพี่น้องเอ้เดี๋ยวไปเตียงแขวเงินในเพื่อนก็ถือว่าเออนักม้วงอยู่พอสมควรเลยพี่น้องเอ้เนาะพันกีบพันกีบ็ เดาเฮาชิชอยเจ้าก่อนเด้อไอเด้ออันสี่แสนกลีบเอาไว้เห็ดยังก็ได้ไป้เออไปเออบสังกะียังบพอชื่อกงจ้ะเออบุพอชื่อือแนวกินเนี่ยจาเป็นเจ้าก่อนไปซุกฉลกฉลาก่อนเด้อไปหามกฮหามยังก่อนทันเลยอุ่ดสังกะศกกะซีเดาชิชอยตามลังกันนั่นไงเออยังบพพอชื่อกจ้ะพวกสังกะีข่าน้ามันก็เดาชิชื่อมาให้ก็ได้เด้อโอ้พี่น้องเลย อันะพรภาคขอบุญขอบคุณเพื่อนไงอันผู้เพื่นเบิ่งอยู่นี่เนี่ยจะของเงินผู้ต่างประเทศด้วยตอนนี้ก็โดยใช่เนาะนะเออโดยอย่างก็คือโบอยากไบท์โบเขาเขาเบิ่งมันท่องมันลงแล้วมีแต่คนท่วงมันชี้ออกแด้วประจักษ์อันนี้เนาะจักจษกเดือนใดยังโมหกบืนไปโบเห็ดโบโบได้กินคือว่าอะไรเห็ดไปโอ้ยน้องเอย เออเอาโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาทิ่เล่นไปซื้ออันขนมขนมมาให้เพคนก่อนพี่น้องเลยแป๊บเนาะโอ้โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ได้ชื้อน้องเลยฮาก็ได้ซื้อของมาให้เพคนเนาะทั้งไข่ทั้งฮะได้ได้ได้กินเลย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 ถูกเลย โอเคน้องพี่น้องเขาก็ได้ชื่อเครื่องมาให้เพิ่นพอได้ครบได้กินก่อนเบื้องต้นพี่น้องโอ้กินด้วยฮามอันนั้นโอ้ผัวเพิ่นก็มาลสบายดีเฮ็ดยังเฮ็ดเ็ดเตาบ่เออกินไหมกินไหมกินไหมเห็นไหมให้พ่อกินน้ำด้วยฮะกินยด้ครับ แช่ป่ะเจ็บป่ะครับเนี่ยมันชื่ออย่างน้องพี่น้องในีเปรเป็นเตียงกระเล่นไปชื่อในฮั่นค้ามันมีตามีมาม่าเนละยอ่แล้วก็อันนุ่มโอวัลตินพี่น้องไปชื่อมาให้เพื่อนก่อนเพราะว่าเพื่อนกินก่อนเดี๋ยวพาเราไปกวดเบื้งห้องมองในเด้ออ่าเออาะว่าเดี๋ยวทานไว้สิพาเพื่อนไปอยู่บเตาบรรลุ เขากินไปที่เขาทานมาที่เขาทานมาที่เขาลูกก็เขากินเดี๋ยวเดี๋ยวเข่ามื้อหน่ะฮะชื่อื่อมาให้เนาะอันเอาเอาไปหารับพาไปหาหมอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นไปทุกที่นะเห็นเนาะบริกรกฎบริยังบริซักจุกซักยาแล้วก็จักจักเดือนบริจักด้วยพี่น้องเลยตั้งตั้งแต่ช่วงโควิดโควิดยังมาก็เลยมาเล้วมนท้องแล้วก็ เอาเฮากลับก่อนเด้อมึอหน่าชีวะมาหาไหมอยู่ดีมีเฮงเด้อโดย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 แอู้พี่น้องอ้ยจักชีวาจังใดเนาะแบบทุกงฮงแบบว่าทุกข์ลํลำบากพราะแบบบนเตียงเห็นนึกแบบโอ้กันนักอยู่ในเขตนี่ก็ได้พี่น้องไ้ยจักชีวาจังใดนี่คือแบบทุกข์บ่พอแล้วท่องพรแล้วกะเงินชิปหาโมอก็บบมีแ้วกะ โมโหว่าจักเดือนแล้วลูกจักสิออกรือบ่อได้นาะท้องแล้วกันหญ่เลยพี่น้องโอ้แล้วก็เคยอดเข่ามาแล้วชองชองมือสิมันบมมีกนิ่ะไปคุดมันมากินลูกก็ยิงท้องลูกก็ไห้แล้วเล่าไห้ฟังแล้วก็น้ําตาซึมไปนน้พี่น้องพอความเนี่ยความจนเนาะโอ้พี่น้องเลยโอ้จะกีโชยแล้วจังไดเนาะนี่อันดับแรกก็บบ่อเตียงกะสซีซอยเห็ดเฮือนให้เรล้าก่อนนี่แต่ ช่ร่วมสมทบทุนบุงก่อนน้องพี่น้องไว้ไดชดใช้สำได้แต่เร่งด่วนคือซื้อเข่ามาให้เรากินแต่เอาเงินไปให้แล้วไปหาโมก่อนอะไพี่น้องอันนี้เนาะมันโอ้ต้องช่ยลายย่างอะไรพี่น้องอยู่กลางป้าพูโอพี่น้องเลยเอาโอเคนาะฝากพี่ฟังน้องไว้ไปพิจารณาพี่น้องเนี่ยถ่ายจากซซ่แล้วกะบบ่เทียงที่ขึ้นเลขบัญชีว้ให้อยูท้าย้คลิปเด้อพี่น้องเด้อโดยติ่ต่อบ่เตียงทางเฟซทางไลน์เนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะบบ่เตียงกั ขอกล้าคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องบดวสุขสุขคตเนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องจะรับคลิปนี้กะน,นักอยู่พ่อชสมควรอหไรพี่น้องไปแล้วพี่น้องไป,ไป